LABUBU คืออะไร ลิซ่าทำตลาดอาร์ตทอยแตก แค่ถ่ายรูปก็ราคาพุ่งแรงจากหลักร้อยสู่หลักหมื่น จากกระแสที่นิยมมาแรงมากในตอนนี้สำหรับตลาดนักสะสมของเล่นหรือตุ๊กตาก็ทำเอาฮือฮากันไม่น้อย ไม่เพียงแค่นั้นเหล่าแฟนคลับของศิลปินชื่อดังลิซ่าและลิสาก็ตามหากันจ้าละวัน โดยก่อนหน้านี้ LABUBU ก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วในหมู่ของเหล่านักสะสมและสายแฟชั่น LABUBU เป็น monster กระต่ายหูยาว ฟันแหลม ตากลมโต และรอยยิ้มปากกว้าง ซึ่งในตลาดอาร์ตทอยต่างบอกว่าเป็น monster ที่น่ารักมาก จนต้องหาซื้อไว้สะสมกัน แต่หลายๆคนไม่ใช่นักสะสมก็ได้บอกว่ารู้สึกเฉยๆกับน้องLABUBU แต่ล่าสุดจากคนที่ไม่สนใจกลายเป็นว่าตอนนี้แห่จับจองรอคิวซื้อLABUBU กันจำนวนมาก ก่อนจะไปดูว่าโด่งดังมาจากไหนและเกี่ยวอะไรกับลิซ่ามาฟังประวัติกันก่อนเลยค่ะ โดยประวัติของน้องเป็นหนึ่งในตัวละครของอาณาจักร The Monster ที่ถือกำเนิดมาจากศิลปินชาวฮ่องกง คาซิงลุง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสร้างเทพนิยายนอร์ดิก คาแรคเตอร์ของLABUBU นั้นคาซิงลุงได้บอกว่า ดีไซน์ให้เป็นเอลฟ์เพศหญิงฟันแหลมหูยาวตัวเล็กแต่สูง ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่กระต่ายแบบที่ทุกคนเข้าใจกัน นิสัยของน้องมีนิสัยซุกซน จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในตอนแรกLABUBU ได้ถูกออกแบบมาในรูปร่างผอมเพรียว หน้าเรียว เห็นโหนกแก้มอย่างชัดเจน เป็นเวอร์ชันแรกที่ออกแบบมากับค่าย How to Work แต่หลังจากมาเซ็นสัญญากับ Pop Mart ทาง Pop Mart ก็ได้รังสรรค์คาแรคเตอร์ใหม่ให้กับLABUBU ปรับโฉมใหม่ให้มีใบหน้าอวบอ้วนขึ้น ทั้งหน้าและลำตัว จึงกลายเป็นที่ชื่นชอบให้แก่เหล่านักสะสมอาร์ตทอยในเวลาต่อมาLABUBU จะถูกผลิตออกมาหลายรูปแบบ แต่ที่ฮิตมากเลยนั้นเป็นพวงกุญแจขนาดจิ๋ว โดยเฉพาะเหล่าสายแฟชั่นจะชื่นชอบกันมากเป็นพิเศษ เพราะสามารถนำมาติดกระเป๋าได้ มีชื่อเรียกว่า The Monster Executing Macaron หรือพวงกุญแจLABUBU มาการอง คนไทยสายแฟชั่นที่มีLABUBU มาการองจนทำเอาคนอื่นฮิตติดตามก็คงไม่พ้นชมพู่อารยา ที่เจ้าตัวเป็นสายแฟชั่นชอบสะสมอาร์ตทอยเป็นประจำอยู่แล้วLABUBU ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ชมพู่เก็บสะสมและมานำติดห้อยกระเป๋าเอาไว้ จนทำให้แฟนคลับและนักสะสมเมื่อได้เห็นต่างก็พากันไปหยิบจับจองกันบ้าง ในช่วงนั้นราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงตามกระแสกันบ้างเล็กน้อย LABUBU ได้สร้างแฟชั่น moment ครั้งสำคัญมาก่อนแล้ว โดยการเป็นแขกรับเชิญ front row ของแบรนด์พานาลที่มิลาน Men's Fashion Week เมื่อต้นปีที่ผ่านมา พร้อมกับชุดที่สั่งตัดจากทำพิเศษจากแบรนด์ กลายเป็นดาวเด่นของงานแฟชั่นโชว์ในครั้งนั้นทำให้คนรู้จักLABUBU มากยิ่งขึ้นเพราะเริ่มสะสมกันมากกว่าเดิม ปัจจุบันLABUBU เริ่มมีการอัพราคาเพิ่มขึ้นมากหลายเท่าตัว เนื่องจากศิลปินคนดังลิซ่าลลิสามโนบาล ที่เธอได้ถือถุงช็อปข้างในมีกล่องLABUBU อยู่ในนั้น เพียงแค่นั้นก็เริ่มทำเอาคนตามหากันเยอะมากยิ่งขึ้นและพากันซื้อตาม จากนั้นต่อมาก็ได้เจอลิซ่าห้อยกุญแจพวงLABUBU มาการอง บนกระเป๋าหลุยส์วิตตอง แฟนคลับหลายคนพากันไปจับจองและซื้อกันเป็นจำนวนมาก จากราคาชิ้นละ 500 กว่าบาท เริ่มอัพเป็น 600-700 กว่าบาท และหรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ล่าสุดทำเอาฮือฮากันมากกว่าเดิม ที่ลิซ่าได้ลงสตอรี่ถือกล่องLABUBU แบบครบเซตเพียงแค่รูปนั้นรูปเดียวบอกเลยว่าทำเอาตลาดอาร์ตทอยแตกตื่นกันอย่างมาก บางคนที่ไม่ใช่นักสะสมแต่เป็นแฟนคลับก็รีบพากันหาซื้อและจับจองกันยกใหญ่ ซึ่งในเซตหนึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 สีด้วยกัน และแบบ secret 1สี คือจะมีสี milk หรือเรียกว่าสีขาว สีลิ้นจี่สตรอเบอรี่หรือเรียกว่าสีชมพู สีทะเลหรือที่เรียกว่าสีฟ้า สีกาแฟ สีถั่วงาหรือที่เรียกว่าสีเทา และสีเขียว ส่วนสี secret นั้นจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งใช่ว่าทุกคนจะสุ่มได้ secret ต้องพึ่งดวงล้วนๆกับสีนี้ ปัจจุบัน secret ทำราคาตลาดแตกมาก เพราะปัจจุบันพุ่งเกินไป 5,000 บาทแล้วในตอนนี้ แต่สีที่ยอดฮิตในตอนนี้เลยนั้นก็คือสีชมพูและสีเขียว ตอนแรกสีเขียวใครๆก็ไม่ค่อยสนใจ ต่างพากันแลกหากันยกใหญ่ แต่เมื่อลิซ่าได้หยิบเลือกสีเขียวมาแขวนบนกระเป๋าแบรนด์เนมหลุยส์วิตตอง ก็ทำให้คนถามหาสีเขียวกันเยอะมากที่สุด จนราคาโดดพุ่งไปไกลกว่าสีอื่นแล้วในตอนนี้ ซึ่งของแท้มีให้สั่งจากช็อปของ Pop Mart เท่านั้น ของปลอมเริ่มมีระบาดเพิ่มมากขึ้นแล้ว ใครที่ยังไม่มีอยากได้ไว้ห้อยน่ารักน่ารักเหมือนกับลิซ่าหรือถือไว้กอดแบบแม่ชม ก็สามารถไปจับจองกันไว้ได้เลย